เส้นครึ่งหมายความว่า ขนาดเนี้ยเราเนี่ย จอนเส้นครึ่ง แต่พวกเราตัด3 นิ้วครึ่ง ไม่ได้มองมึงแหละเดี๋ยวดู อธิบายมาทีนี้เวลาเราขึ้นผมหวีไปไหนวะปัตเตอร์เลียนมาอย่างนี้ เราขึ้นแค่ไหล่ผม ไหล่ผมได้สุดท้ายเนี่ย ทำมันหลุดอีก
ข้างล่างนี่ไงออยออยข้างล่างนี่นี่ข้างล่างนี่เนี่ย ไม่ถึงหรอก
การเดินผม ห้ามวางปัตเตอร์เลียนดันก็หวี ต้องวางหวีแผ่วๆเบาๆแล้วเดินปัตเตอร์เลียนห้ามดันหวีดึงปัตเตอร์เลียนไว้ ไม่จะกระแทกฟึดแทกฟึด มันก็แหว่ง อันนี้ดูได้นะครับดูได้ กดกระแทกกดกระแทกตรงนี้ลึก ตรงนี้ปูด เวลาลูกค้ามองมันมองแล้วตรงนี้ลึก เนี่ย เขาเรียกขุด แบบวานนี้ไอ้น้องนี่มันขุด มันขุดจนหมดขุดถึงนี่แถมไถพาดอีกพาดไปเจาะตรงนี้3 รู 2 รู มึงไม่ไปมึงไปก็รู้ เนี่ยมัน
อายมากอายมากเมื่อวาน
กูเครียดแล้วกันกูมองก็มันทำไงวะเนี่ยมันเพราะมันไม่ซ้อมเพราะหุ่นตุ๊กตามือมันแมนมันก็ไม่แมนนะไอ้นี่มันพอทำได้เล็กอะเพราะมันซ้อมทุกวัน มันบ่ายๆก็กลับมามันโดนด่าทุกวันแหละซับศอกทุกวัน
จริงปะ
นะเพราะเด็กขวาต้องซับศอก นะไม่เลี้ยงให้มันออกไป
ลงมาเลย
เบื่อ
ชักมาใหม่ชักมาตรงชักมาเลยเสียบเนี่ยนั่นแหละข้างล่างข้างล่างมีที่เสียบข้างล่างนั่นน่ะ
ข้างล่างครับ
มองกันน่ะ
ตอนนี้ การเดินไม่ติดต้องเปิดสวิตช์ เสียบสวิตช์เสียบ
ไม่ใช่สวิตช์เสียบสายไฟครับ อันนั้นไฟไม่เป็นไร
ดู ตอนนี้ การเดินหวีก็ต้องเดินให้ถูกอันนี้ต้องมุมนี้เข้า ถ้าเอามุมนี้ล่ะ
หูขาด
หูขาดดิ
อ๋อ
ต้องเดินให้ถูกมันก็ซ้อมมาหุ่นตุ๊กตาให้มันแม่นไว้ก่อนวางอย่าดันหวีวางไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเนี่ย ผมหัวนี้นะฮะ หลักการแต่งอย่าเลยลายผมที่สุดท้าย แต่หัวนี้ต้องให้เลยลายผมที่สุดท้ายแล้วเพราะตอนเนี้ยตรงนี้มันป่อง ตรงนี้บุ๊บ
อ๋อ
นี่ไอ้กลืนเนี่ยไอ้กลืนแบบว่าเราเวลาตัดไปแล้วให้มันกลืนมองแล้วมองสวยงาม มองสวยงามแบบว่าตัดแล้วให้มันไล่กัน ถ้าเราไถแหว่งไปตรงไหนแล้วแต่ลองไถตรงนี้ขาวทิ้งไปเลย สมมุตินะครับดูนะ
เอาไม่เห็นอีก
ดูนะ ถ่ายภาพ
อุ้ย
อุ้ย
ว่าย
อุ้ย
อุ้ย แก
ค่าจริงว่ะ
เอาจริงเลยว่ะเดี๋ยวไลน์ให้ดู
ถ่ายรูปเลยครับ
อาจารย์